ระบบเสียงดังเซอร์ราวมาก อันนี้เราจะ วิ่งรอบ ถนนแถวๆบ้านนะครับ ก็จะมีเพลง สวัสดีวันปีใหม่ ดังกระหึ่มตลอดทาง <laughs> สวัสดีวันปีใหม่ครับ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับวิ่งเล่นครับ ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ นี้เจ็ดโมงเช้าครับ อุณหภูมิ สิบเก้า องศา แดดมาเร็วมาก เราก็จะวิ่งบนถนนนี้นะครับ เดิมเนี่ยเราก็จะวิ่ง รอบสวนตรงนี้ แต่มันรอบละประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย เมตรนะครับ มันน่าเบื่อ เดี๋ยวไปวิ่งรอบถนน ในอำเภอภูเวียง เราจะวิ่ง ถนนเลียบวัด ร่มรื่นดีตรงนี้ต้นไม้เยอะ สายๆมาก็ยังร่มอยู่ นี่เป็นด้านหลังวัดนะครับ วัดศรีภูเวียง รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วิ่งวิ่งง่ายนะ อันนี้อ้อมอ้อมมาด้านข้างวัด ดันเนินนิดหน่อย อันนี้เราวนมา ทางหน้าวัดแล้วนะครับ หลังโรงเรียน บ้านนาก้านเหลือง ให้วัดทำรั้วใหม่ เราตัดออก ไปที่ว่าการอำเภอ อันนี้เข้ามาเส้นที่ว่าการอำเภอภูเวียง นี่เราวิ่งตรงเข้ามา สถานีตำรวจภูธรอำเภอภูเวียง แล้วเราตัดออกถนนใหญ่ แล้วก็ไปวกไปที่บ้านเรา ดูว่าจะได้กี่กิโลเมตร เช้านี้รถยังไม่เยอะครับ นี่ช่วงถนน เมนของอำเภอ ยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ แต่สายๆนี้ก็ แน่น อันนี้หน้าโรงเรียน อนุบาลภูเวียง โรงเรียนประถมผมเอง <laughs> เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ ตัดเข้าไปเส้น บ้านเรา นี่ มาถึงซอยบ้านเราก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่บุญล้วน ปิดนะจ๊ะวันนี้ นี่ก็มาถึงจุดที่เราเริ่มเมื่อกี้นี้ สองจุดห้า นี่ระวังน้ำตรงนี้ ครับเราก็วิ่งไปตรงนี้ สองจุดสี่เก้า กิโลเมตร นะครับ กินน้ำก่อน หนึ่งรอบ ถ้าวิ่งตรงนี้สี่รอบก็สิบโล ไปครับไปต่อ ตอนนี้กำลังจะครบรอบที่สองแล้วนะครับ จิบน้ำแล้วไปต่อครับ รอบที่สาม หน้าสถานีตำรวจ อำเภอภูเวียง ออกถนนใหญ่อีกรอบหนึ่งครับ รอบที่สามแล้ว เดี๋ยวรอบสุดท้ายครับ ตอนนี้ เก้าจุดสองศูนย์ กิโลเมตรแล้ว ก็ตลอดที่เราวิ่งเมื่อกี้ก็ประมาณใช้เพจประมาณ ห้า ห้าไม่เกินห้าครึ่ง บวกลบครับแล้วแต่ สภาพถนน แต่ละจุดบางจุดก็เป็น ทางลงลงเป็นเนิน ครับ ใช้ความเร็วประมาณนั้น ลองคุมคาเดนตัวเอง พยายามให้คงที่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ออกถนนใหญ่ รอบสุดท้ายเพิ่ม รอบสุดท้ายครับ พี่ที่รู้จักกัน ภูเวียงรันเนเวอร์แลนด์ <laughs> พี่เพิ่มครับพี่เพิ่ม สองร้อยเมตรสุดท้ายครับ อันนี้ลงเนินนะเนี่ย <laughs> ลงดี หนึ่งร้อยเมตร ฮึบ แถมนิดนึงร้อยเมตร ครบแล้ว สิบกิโลเมตรครับ สี่รอบ รอบละประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แถวบ้านเลย <laughs> ไปกินน้ำกัน ย้อนแสง ถึงแล้วหน้าบ้าน นี่หน้าบ้านของเราเอง นี่ถนนลาดยางใหม่ด้วย <laughs> ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับเช้านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเอ๊ะ เราวิ่ง คุมจังหวะคุมคาเดนซ์นะครับก็เนี่ย ถ้าดูจากข้อมูลก็ เฉลี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ maximum หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็ เมื่อกี้วิ่งไปห้าสิบสามนาทีนะครับสิบกิโลเมตร เพสห้าหนึ่งเจ็ดเฉลี่ย ก็ ไปเรื่อยๆครับ ความเร็วก็แล้วแต่ พื้นที่เดี๋ยวคุมคุมไว้อยู่ประมาณห้าบวกลบประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่า ต้องคุม cadence คุมจังหวะของรองเท้าดีๆให้ไปตามรอบมันนะครับ อย่าไปเผลอ อย่าไปเผลอแช่เท้า เออ แช่เท้าหรือแบบกดให้มันนุ่มเด้งแล้วแบบ ตัว เขาเรียกว่านะ ตัว cadence ถ้าวิ่งให้ cadence มัน ต่ำไปเนี่ยอาจจะเมื่อย อาจจะเมื่อยน่องได้นะครับ อันนี้ก็คือ เช้านี้ของการวิ่งนะครับ สิบ กิโลเมตร อย่างที่นี่ก็คืออากาศดีเนาะ ที่ต่างจังหวัดอ่ะ อากาศดีเย็นสบาย มันก็น่าวิ่งถนน ในแถวแถวบ้านเนี่ยมันก็วิ่งได้เป็นลาดยางรถไม่เยอะก็วิ่งได้เพลินดีนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าของ YouTube นะครับ ก็คือที่ถูกแฮ็กไป ทาง YouTube ก็ถอน YouTube เราออกไปแล้วนะครับ ไอ้ที่ไอ้ YouTube ที่ถูกแฮ็กแหละก็ถอนออกไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวลองกำลังติดต่ออยู่ว่ามันจะได้กลับมายังไงนะครับ เพื่อนๆ ที่เคย Subscribe ไปแล้วจะเป็นยังไงหรือไม่ได้เลย หรืออาจต้อง ทำช่องใหม่ นะครับ ก็อาจจะมาบอกเพื่อนๆใน อยู่เรื่อยๆ ทางเพจ Facebook นะครับ ก็ติดตามไปที่ Facebook วิ่งเล่นก่อนนะครับ โอเค เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปของวิ่งเล่นนะครับ ทาง Facebook นะตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย